สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชมทุกท่านนะครับผมกับช่องพลายตาคำนะครับ ออกกำลังกายตอนเย็นนะครับวันนี้ โอ้อยู่โน่นครับ สวัสดีครับโน่นแล้วคุณตานะครับเดินตามหลังนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้นะครับเดินทุกวันนะครับ เดินในร่มนะครับวันนี้เดินในร่มนะครับ แดดร่มลมตก เขาออกกำลังกายนะครับ อ่านี่ ขามานะครับ ถ้าขาไปขากลับบ้านนี่เร็วกว่านี้นะครับ อ่าเวลากลับบ้านนี่จะเร็วนะครับเพราะว่ารู้มี ของกินอยู่บ้านนะครับ อ่าเส้นทางไหนที่ว่าไม่มีค่อยมีอาหารนะครับ จะเดินแบบนี้นะครับดู เนิบเนิบไปอย่างนี้นะครับ สวัสดีผู้รับชมทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยครับ ช่องพลายตาคำนะครับ น้องนูนนะครับ อากาศยามเย็นนะครับช่วงสี่โมงห้าโมงนะครับ ออกกำลังกายนะครับ ค่อยๆไปนะครับแก่แล้วนะครับอายุเยอะนะครับเจ็ดสิบสี่ปีนะครับ ไม่ได้สนใจใครเลยนะครับเดิน เส้นทางนี้ไม่ค่อยมีอาหารกินเท่าไหร่นะครับ พาเดิน นะครับยังไม่ถึงที่นะครับยังไม่ถึงเป้าหมายนะครับ ยังไม่ถึงที่ ที่มีต้นไม้เถาวัลย์นะครับยังไม่ถึงนะครับ ตรงตรงนี้จะ โล่งนะครับเป็น ทุ่งนา ครับมีแต่ทุ่งนาเลยตรงนี้ครับ ต้องไปอีกสักสามร้อยถึงสี่ร้อยเมตรนะครับถึงจะมี ที่ให้กินมี ต้นไผ่มีต้นไม้ใบไม้นะครับเถาวัลย์ ให้กินนะครับ ไปโน่นนะครับ ค่อยๆไปนะครับ ถ้าว่าไม่มีของกินนี่อาการแบบนี้นะครับ เดินเหมือนไม่อยากไปไหน <laughs> ถ้าว่าถึงเป้าหมายนี่จะจะเร่งได้ก่อนเลยนะครับ ก็มีสปีดนะครับมีก๊อกสอง เร็วมาเร็วมาเร็ว เร็วเดี๋ยวก็ถึงแล้ว เร็วเร็วเร็วถึง ถึงที่หมายแล้วใจเย็นเร็วเร็ว <laughs> อ่าสี่โมงกว่ายังอากาศยังค่อนข้างร้อนนะครับ อ่าค่อนข้างร้อนนะครับ อ่าไม่หนาวแล้วนะครับกลางคืนไม่หนาวนะครับ เริ่มจะเข้าหน้าร้อนหน้าแล้งนะครับแล้งนานนะครับยังไม่มีฝนเลยนะครับ อ่าฝนไม่ตกเลยนะครับ แฮ่แฮ่แฮ่อย่าไปขโมยอ้อยเขาเด้อแฮ่ มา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  อย่าไปขโมยอ้อยเขา <laughs> มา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  มามา สวัสดีทุกท่านนะครับ ไปถึงที่หมายแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ออกกำลังกายทุกวันนะครับนู่นนะครับ ไม่ต้องติดโซ่ติดอะไรเลยนะครับตาสบายนะครับ ปล่อยสบายสบาย ตามสไตล์ตาคำนะครับ ง่ายๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีรีบร้อนนะครับ ไม่มี ช้าเร็วไม่มีนะครับมีแต่เสมอต้นเสมอปลายแบบนี้นะครับ ค่อยๆไปนะครับ ใกล้ถึงแล้วตาใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ขอบคุณผู้รับชมทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ฝากช่องพลายตาคำด้วยนะครับ เป็นช้างอายุเยอะนะครับช้างชรานะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ